ลุงแมวลง Windows ครั้งแรกนะครับ ที่ซื้อตัว Steam Deck มาก็น่าจะประมาณเมษาแถวนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นน่ะลงทั้ง Windows 10 เนาะแล้วก็ Windows 11 นะครับ ก็ไม่ประทับใจเลยมันใช้ยากเนาะเพราะว่าแค่ลงก็ยากแล้วนะครับ แล้วก็มีการจะต้องแบบคล้ายๆกับลงแอปเพิ่มนะ เพื่อให้ตัว Windows เนี่ยเจอตัว controller ทั้งสองข้างด้วยเงี้ยแล้วเดี๋ยว controller ก็เปิดติด เปิดไม่ติดอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้นะครับ ปลายปี 2023 ใช่ไหมจะเข้าปี 2024 เนี่ยเรารู้สึกว่าประสบการณ์ในภาพรวมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ก็เลยมาแชร์กันในวิดีโอนี้ ตอนแรกลุงแมวลงเป็น Windows 10 นะ ก็ลงจนสำเร็จไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ปัญหาที่เจอทันทีเลยก็คือว่า Xbox App อะมันไม่ detect ตัว PC Game Pass ลุงแมวก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ไปค้นอยู่นานมาก อาจจะเกิดจากสาเหตุที่ลุงแมวใช้ตอนล็อกอินเข้าไปครั้งแรกอะลุงแมวใช้ตัวAccount ที่เล่น Xbox นะครับ ที่ ใช้สมัคร Xbox ตัว Xbox ที่อเมริกาด้วยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่อยู่ไทยนะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งนะอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยลุงแมวก็ลองลงอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการใช้ตั้งตัว Account ใหม่ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็บอกว่าที่อยู่เป็นที่อยู่ไทยนะครับ ล็อกอินเข้าไปในตัว Windows เนี่ยก็ยังไม่เจอตัว PC Game Pass เลยตัดสินใจว่าเขามีให้อัปเกรดนะจาก Windows 10 นะครับ เป็น Windows 11 จะเอาหรือเปล่านะลุงแมวก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นลองอัปเกรดดูแล้วกัน เช่นเดียวกันนะใช้ Account ที่สมัครมาใหม่สร้างมาใหม่เลยนะครับ หมายถึง Account Microsoft ใหม่นะก็ใช้ Gmail สมัครนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกมอย่างแท้จริงนะ ไม่เคยมี การใช้งาน Account นี้มาก่อนนะครับผม แล้วก็พอทำอย่างนี้ปุ๊บอะก็ทำให้เจอนะครับตัว PC Game Pass นะ โดยการที่พอเราลง Windows เสร็จใช่ไหมเขาก็จะอัปเดตเรียบหมดนะครับ แล้วก็เจอ PC Game Pass นะแล้วก็ลุงแมวก็เลยตัดสินใจสมัครใหม่นะ 29 บาทนะ ได้ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามัน work เนี่ยลุงแมวก็คงไป cancel ตัวPC Game Pass ใน PC ของลุงแมวนะ แล้วก็สมัครใช้ Account ตัวนี้ล็อกอินเข้าไปแทนนะครับ หรือถ้ามันไม่ work ก็แค่ลบทิ้งอะไรแบบนี้นะ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราจะใช้ตัว จอยสองข้างนะอนาล็อกต่างๆ รวมไปถึงปุ่มข้างหลังเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องโหลดมาลงเนี่ยนะคือ SWICD driver นะ ซึ่งลุงแมวก็ยังใช้ตัวนั้นอยู่ใน SWICD นะครับ มันถูกปรับปรุงเหมือนกันนะเขาอัปเดตมาแล้วนะครับทำให้เราไม่ต้องตั้งอะไรเลย เราก็แค่ ดาวน์โหลดมานะครับ แล้ว install ลงไปในเครื่อง แต่ว่าสิ่งที่ยังจะต้องทำอยู่นะ ก็คือพอเปิดเครื่องมาปุ๊บเนาะเราก็ต้องเช็ค SWICD เนี่ยมันเปิดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพราะถ้ามันยังไม่เปิดอะเล่นเกมอะมันจะไม่เจอตัว controller ตัวนี้นะครับ Windows ตัวนี้ก็คงเห็นเนาะมันเป็นตัว touch screen ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีคีย์บอร์ดไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี บางช่วงที่เราต้องใช้ on screen keyboard นะครับ แล้วก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ บางทีก็เปิด on screen keyboard ได้ บางทีก็เปิดไม่ได้นะลุงแมวลองไปเล่น Persona Tactica ดูนะครับ มันจะมีให้ตั้งชื่ออะตั้งชื่อตัวละครเนี่ยเนาะ แล้วเราไม่สามารถเอานิ้วจิ้มเนาะแล้วเปิด on screen keyboard ขึ้นมาได้นะครับ ก็ลุงแมวจะตั้งไม่เป็นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งที่ลุงแมวทำก็คือก็ต้องเสียบตัวคีย์บอร์ดจริงๆเข้าไปนะครับ ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ มีตัว hub เนาะ USB hub ปุ๊บเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะ SWICD เนี่ย บางทีมันก็ map ไม่ตรงอาทิเช่นเนาะ เมื่อกี้ลองเล่นตัว Days Gone ดูอย่างเงี้ย ก็ map ตัว B อ่ะ ตัว B ตรงเนี้ยกลายเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะ แต่เขาก็ map ข้างหลังตรงนี้ให้ด้วยแทนอะไรเงี้ยนะ คือมันก็อาจจะไม่ได้ perfect มาก แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ มันจะขึ้นมาตลอดนะครับว่า activate Windows นะครับ แน่นอนเพราะตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยมันยังไม่ได้ activate ลุงแมวก็ลองไปเช็คดูว่าถ้าไม่ activate อ่ะเป็นยังไงไหมนะหนึ่งก็คือเราก็จะไม่สามารถปรับธีมหน้าจออะไรพวกนี้ได้นะ แต่ก็เท่าที่เข้าใจคือจะมีเท่านั้นนะ คือไม่สามารถไป customize อะไรได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไว้ใช้เล่นเกมเฉยๆเนี่ยก็ได้ ถ้าไม่รำคาญคำว่า activate Windows นะแมวก็ลองไปดูราคานะใน store อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ก็ เดี๋ยวคิดก่อนนะว่ายังไงดีนะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตัว Steam Deck ถึงไม่มี Windows มาให้นะครับ เพราะว่าถ้าเสียค่า Windows เนี่ยก็ถ้าเป็น retail ใช่ไหม6,000 แล้วเนาะก็เยอะอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเครื่องที่เราซื้อแบบ ROG Ally อย่างเงี้ยเขาก็แพ็ค Windows มาให้เลยใช่ไหมเราไม่ต้องเสียใจตรงนั้นเนาะก็แล้วก็เขาก็คงจ่ายกันซื้อกันจริง ๆ แบบต้นทุนอาจจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดใครจะใช้ Windows ก็ดีใช้ได้นะอย่างที่บอก แต่ก็ถ้าไม่รำคาญนะก็แต่ถ้าเกิดใช้เยอะๆนะครับ คิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหลัก ก็อาจจะต้องยอมเสียเงินตรงนี้นะ ในเชิง performance เป็นยังไงบ้างนะ ก็ลุงแมวลองเล่นมาPersona Tactica นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยไหลลื่นมากเนาะเล่นกับตัว PC Game Pass ได้เลยนะ แบบลื่นสุดๆเลยนะครับ น่าประทับใจนะ ตื่นเต้น แต่ก็อย่างที่บอกครั้งแรกลุงแมวเปิด เอ๊ะทำไมมันถึงใช้ controller ไม่ได้เนาะถึงพบว่า อ๋อ จริงๆ แล้วเนี่ยมันต้องไปเปิดตัว SWICD ทุกครั้งนะ แล้วก็บางทีถ้ามันหลุดหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับไปเปิดนะครับ เป็นแอปอะนะ ในเครื่องเนี่ยตัวเนี้ย 512 กิกเนาะ แล้วก็มีตัวที่เติมเข้าไปนะครับ1 เทนะ ไม่ใช่ SSD นะ เป็นตัว micro SD card ธรรมดานะครับเมื่อกี้ลองเล่นตัว Days Gone ดูนะ ก็พบว่าโหลดนานหน่อยนะ ถ้าเกิดลงอยู่ในตัว micro SD card นะครับ ตอนเปิดเกมตอนโหลดต่างๆเนี่ยนะ แต่ว่า performance ระหว่างเล่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อย่างเช่นคล้ายกันนั้นเนี่ย Watch Dogs Legion อย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็รันอยู่บนตัว micro SD card แล้วก็อาจจะมีช้าหน่อย พอมันได้ PC Game Pass มาอยู่ในมือเนาะเราโหลดมาเล่นเนี่ย ตอนนี้ลุงแมวโหลดมามี Persona 5 Tactica ใช่ป่ะ Like a Dragon Gaiden ภาคใหม่นะครับ มีตัว Exoprimal เนาะมี Ghostwire Tokyo ซึ่งจริงๆเราก็ซื้อใน Play 5 แล้วนะ แล้วก็มีอีกเยอะมากนะ อย่างเช่นStarfield เนี่ยเนาะหรืออื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ยังไม่รวมถึงเกมดองที่เราดองไว้มากมายมหาศาลแล้วเราไม่มีโอกาสได้เล่นนะน่าจะมีโอกาสได้เล่นนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือความเด็ดของมันนะมหากาพย์เกมดองอ่ะสายเกมดองเนาะน่าจะชอบสิ่งนี้ เวลาที่เสียไปความไม่ smooth เท่ากับตัว SteamOS นะ ก็แลกกับความเปิดกว้าง ถ้าถามตรงเนี้ยก็ ด้วยความอยากเล่น Persona Tactica แล้วไม่อยากเสียเงินซื้อบน Switch เนาะหรือว่าไม่อยากซื้อเครื่องใหม่อย่างเงี้ยมันก็พอกล้อมแกล้มนะแล้วก็รวมไปถึงเกมอื่นๆนะครับแต่ถามว่าแน่นอนมันสะดวกสบายเท่าเครื่อง ROG Ally ที่เคยจับไหมมันก็ไม่หรอกอันนั้นมันก็ Windows เลยเนาะดีไซน์สำหรับ Windows ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะว่าบ่นๆมานะนู่นนี่นั่นแต่ว่านี่แหละมันอยู่ที่ตรงเนี้ยว่า คุณโอเคไหมคุณโอเคกับความที่จะต้อง compromise ไหมแล้วมีอีกอันนึงคือแบตเตอรี่อ่ะเราไม่สามารถบอกได้นะว่าแบตเตอรี่มันเป็นเท่าไหร่นะครับระหว่างเล่นนะมันไม่ได้แบบขึ้นมาเตือนเหมือนตัว Steam Deck เพราะว่าอย่าลืมว่านี่มันคือ Windows นะหรือมันมีวิธีตั้งก็ไม่รู้นะแต่ลุงแมวไม่รู้วิธีเนาะเรื่องความสว่างหน้าจอนะครับเราก็จะไม่สามารถดึงมาเพื่อปรับได้แต่มันจะมีวิธีตั้งก็ได้นะบน Windows 11 นะให้มัน ดึงปาดนิ้วมาแล้วแบบปรับแสงปรับอะไรได้แต่ว่าณจุดนี้มันทำไม่เป็นนะทำไม่เป็นเนาะมันก็ไม่เหมือนกับSteam Deck ที่มันดีไซน์มาสำหรับตัวนี้โดยตรงเนี่ยนะแต่ตัว trackpad ตัวอะไรใช้ได้โอเคเลยนะครับณจุดนี้ Steam Deck อ่ะถ้าเราดูตัว 64 นะตัว 64 ตัวต่ำสุดนะครับผมแล้วก็เอามาเปลี่ยนตัว SSD เองอ่ะลุงมาคิดว่ามันน่าจะจบที่ประมาณ 15,000 ได้ประมาณนี้ก็น่าสนใจอยู่นะมันจะเป็นเครื่องเล่น PC พกพาที่ถ้าใครยังไม่อยากแบบไปถึงแบบ 24,000 ของตัวROG Ally อะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าคิดอยู่ หรือแม้แต่การที่ยอมซื้อ 64 มานะไม่ต้องเติม SSD นะครับช่วง Flash Sale แบบ 11 11 12 12 เนี่ยเหลือหมื่นต้นๆเองนะตอนนี้นะครับแล้วก็ ลงตัว1เทอะนะ1เทไอ้ micro SD card นะครับเสียบเข้าไปก็จบเหมือนกันอาจจะโหลดช้าหน่อยนะถ้าไม่ซีเรียสนะครับวันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจอยู่แล้วก็ลง Windows ได้ความยังไงเดี๋ยวลงมาอัปเดตกันอีกทีนะเดี๋ยวลองใช้สักอาจจะสักสัปดาห์นึงเลยนะแบบยาวๆไปเลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มเบื่อ Steam Deck เนาะรู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดของ Steam OS อยากจะเล่นอย่างอื่นอยากจะเล่น PC Game Pass บ้างอะไรเงี้ยก็ลองดูไม่เสียหายไม่เสียหายรู้ไหมว่าณจุดนี้มันเริ่มใช้ง่ายขึ้นกว่าเดิมถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะรู้ไหมว่ามันใช้ง่ายขึ้นประมาณหนึ่งละไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเขาอัปเดตแล้วนะแต่ในช่วงปลายปี 2023 เนี่ยคือมันใช้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะใครลองแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันมีแอปอะไรเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะครับคุณแม่ขอลาแล้วนะเจอใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขมากทุกท่านสวัสดีครับผม